สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจูนก็จะชวนเพื่อนๆมาเข้าสวนชม ต้นบอนสีกันอีกค่ะ วันนี้เราจะพามาชม ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเสือพานค่ะ ตอนนี้ราคาจับต้องได้นะคะ ของบอนสีเสือพานนะคะ เขาก็จะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เสือพานเขาจะมีลายบนใบนะคะ ซึ่งจะเป็นลายที่สีแตกต่างจากต้นอื่นๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะ บนใบนะคะ ป้าย เป็นคล้ายก้อนเมฆนะคะ และส่วนกระดูกใบของเสือพานนะคะ เพื่อนๆ เขาจะไม่เป็นสันขึ้นมานะคะ เขาจะเป็นร่องลึกนะคะ ตามรูปใบนะคะ ร่องลึกทำให้ใบ นวลอวบนะคะ และสีของกระดูกใบนะคะ ก็จะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ ตัดกับเขียวเข้มของใบนะคะทำให้เขามีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนสะดือของเขานะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ นิดหน่อยนะคะ สีชมพูแต้มตรงสะดือนะคะ และส่วนก้านของเขานะคะ ก้านออกจะออกค้ำเลยนะคะ ค้ำเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ ส่วนก้านอ่อนของเขานะคะ ออกจะมีเขียว ออกเป็นสีเขียวเข้มๆนิดหนึ่งนะคะ เมื่อเขาแก่เต็มที่นะคะ ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มเลยนะคะ ก้านใบของเขานะคะ ส่วนกระดูกหลังใบนะคะ เพื่อนๆกระดูกหลังใบก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสันอยู่หลังใบนะคะ เสือพานนะคะจะกระดูกจะไม่เป็นสันเข้มอยู่หน้าใบนะคะ จะเป็นสันเข้มเห็นอยู่ด้านหลังของใบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสะดือของเสือพานกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงจุดตรงกลางใบเลยนะคะ สะดือเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ จุดเล็กๆ จุดไม่เยอะนะคะ สะดือเขาจะมีสีป้ายไม่เยอะนะคะ สีเล็กๆนะคะ และส่วนราคาตอนนี้นะคะที่สามารถจับต้องได้นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือ 450 นะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ใบใหญ่นะคะ มีใบ 3-4 ก้านแล้วนะคะ เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ซึ่งราคายังไม่แพงมากนะคะ ส่วนต้นใหญ่มากกว่านี้นะคะ ก็ประมาณ 800 ถึง 1,500 นะคะ ต้นนี้ราคาก็ประมาณ 450 ถึง 600 นะคะ ราคายังจับต้องได้อยู่นะคะ ไม่แพงมากนะคะ ถ้าคนที่ชอบสะสมบอนสีนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ต้นนี้น่ารักไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะดูสะดือแล้วก็สีที่ป้ายน่ารักไปอีกแบบนะคะ แล้วก็กระดูกใบนะคะ กระดูกใบเขาก็จะน่ารักเป็นร่องลึกนะคะ ติดกับใบทำให้ใบเขาดูอวบแล้วก็แข็งแรงเลยนะคะ ส่วนหูใบของเขานะคะ หรือว่าหูช้างนะคะ ก็จะลึกกว้างมากนะคะ กว้างสวยทำให้ใบเขามีลักษณะใหญ่นะคะ ดูค่ะ ดูหูใบของเขานะคะ จะทำเป็นปีกเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ จะเว้าลงมาลึกแล้วก็ปีกกว้างนะคะทำให้ใบของเขามีเสน่ห์ตรงที่ใบใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าหูใบเขาลึกกว้างใหญ่แผ่ออกไปนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะบอนสีเสือพรานนะคะ วันนี้เอาบอนสีเสือพรานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะคลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ